ขีปนาวุธหนักไทย 2029 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในปี 2029 ท่ามกลางความตื่นตะลึงของสายตาทั่วโลก ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศไทยในด้านเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับสูง โดยขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันประเทศขั้นสูงสุด ด้วยพลังทำลายล้างมหาศาลและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สามารถเทียบเคียงกับมหาอำนาจทางการทหารของโลก ขีปนาวุธหนักไทย 2029 เป็นผลลัพธ์จากการวิจัยและพัฒนาร่วมกันระหว่างนักวิทยาศาสตร์ไทย วิศวกรชั้นนำและกองทัพไทยที่ร่วมมือกันมานานกว่า 7 ปีจุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นนี้อยู่ที่ระยะยิงไกลถึงกว่า 5,000 กิโลเมตร สามารถติดหัวรบได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งหัวรบธรรมดาและหัวรบพิเศษที่สามารถปรับตามภารกิจ มีระบบนำวิถีแบบ GNSS INS ที่แม่นยำระดับเซนติเมตร และระบบหลบหลีกการตรวจจับเรดาร์ที่ซับซ้อน ตัวขีปนาวุธถูกติดตั้งบนยานยิงเคลื่อนที่ขนาดใหญ่แบบ 12 ล้อทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและยิงได้จากหลากหลายภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่ราบสูงป่าเขาหรือทะเลทรายตัวเครื่องยนต์ของยานยิงและขีปนาวุธเองใช้ระบบเทอร์โบเจ็ตผสมผสานกับเชื้อเพลิงแข็งทำให้สามารถเร่งความเร็วได้ถึงระดับไฮเปอร์โซนิกมากกว่า 5 มัคซึ่งยากต่อการสกัดกั้น จุดมุ่งหมายหลักขององค์การพัฒนาขีปนาวุธหนักไทย 2029 คือเพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกันประเทศและยกระดับขีดความสามารถของไทยในเวทีความมั่นคงระดับโลก ประเทศไทยได้เน้นย้ำว่าขีปนาวุธนี้จะใช้เพื่อการป้องกันตนเองในยามจำเป็นเท่านั้น ไม่ได้มีจุดประสงค์เชิงรุกแต่อย่างใด โดยเน้นการรักษาสมดุลด้านอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเปิดตัวครั้งนี้ได้รับความสนใจจากนานาประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรที่จับตามองถึงขีดความสามารถที่แท้จริงของอาวุธรุ่นใหม่นี้ หลายฝ่ายเชื่อว่าการมีขีปนาวุธระดับนี้จะเปลี่ยนบทบาทของไทยในด้านการเจรจาทางการทูต ความมั่นคงและยุทธศาสตร์ระยะยาวไปอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ขีปนาวุธหนักไทย 2029 ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมการทหารของไทย และสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของบุคลากร